เอาละครับ กัญชัยพิทักษ์ธรรมี จากวัยรุ่นอเมริกา ตอนนี้เราอยู่หาดน้ำรินนะครับ นี่ โอ้ย เฮ้ย สุดยอดไปเลยวัยรุ่นอเมริกา โอ้โหเว้ย จุกรูแจ๋วไปเลย โอ้โห
พอละ
ได้กี่รอบต่อกัน
ฮะ
เมื่อยเมื่อยอย่างงี้
เมื่อย
เออ เฮ้ย สุดยอดเลยอะ เราต้องโฟกัสไปที่น้องหมาก่อนนะครับ
ไปดิยกมึงดิจะถ่ายให้
ฮะ
โคตรเหนื่อย
<laughs> เมื่อยไหมพี่
เล่นยากไหมครับพี่
ยากไม่ยากพี่ดูใน TikTok อ่ะไอผู้หญิงคนนั้นถือไอเนี่ย
เออ
ถือน้ำอยู่อ่ะ <laughs> ออกตัวได้นิดเดียว
มันแพงปะ
โอ้ยอดเลยพี่
เออเห็นเห็นเห็นเขาเริ่มเล่นกันเยอะมากอ่ะ
พี่เต้ลองสักอันไหมสามพันกว่าบาท
เมื่อไหร่ เดี๋ยว ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
<laughs> โอเคครับ เราจะจบคลิปนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับดูเขาดู